สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุกอารมณ์ Channel ค่ะ รามเป็นชายหนุ่มผู้ซื่อสัตย์ซึ่งบังเอิญขี่มอเตอร์ไซค์ชนลูกสุนัขจรจัดด้วย เขาเลยพาไปหาหมอ หมอได้ฉีดยาและทำแผลให้ลูกหมา จากนั้นรามก็เก็บลูกสุนัขตัวนี้ไว้กับตัวเองเสมอ ก็คือรับมาเลี้ยงเลย รามตั้งชื่อลูกหมาว่าโมติ วันเวลาผ่านไปโมติก็เติบโตเป็นสุนัขตัวใหญ่ โมติจะปลุกรามทุกเช้าแล้วก็จะยื่นหนังสือพิมพ์ให้ด้วย วันหนึ่ง รามกำลังตรวจสอบแฟ้มของทุกหมู่บ้าน และเขาก็ถามพนักงานของเขาว่าทำไมแฟ้มหมู่บ้านละคันปูถึงว่างเปล่า พนักงานก็บอกว่าไม่มีรายงานมาจากหมู่บ้านนี้เลย เพราะเจ้าหน้าที่ที่โดนส่งไปที่หมู่บ้านไม่เคยกลับมาเลยสักคน ฉากถัดไปเราจะเห็นทากุรวิเจซิงห์ ซึ่งเป็นคนรวยมีอิทธิพลที่ได้มาจากการโกงคอร์รัปชัน ทากุรมีสองคนงานที่ทำให้กับเขา นั่นก็คือบันวาริลาลกับซาร์ดาริลาลทั้งคู่คือมือขวาและมือซ้ายของทากุร รวมด้วยช่วยกันทำงานทุจริต บันวาริลาลบอกชาวบ้านให้มอบเงินทั้งหมดที่ได้รับจากธนาคารแก่ทากุร โดยบอกว่าทากุรจะซื้อวัวให้ด้วยเงินจำนวนนี้ ทีแรกชาวบ้านก็ไม่ยอม แต่ทีหลังก็ได้มอบเงินให้ มีคนหนึ่งปฏิเสธที่จะให้เงินเขา บอกว่าเขาจะซื้อวัวเอง แต่แล้วเขาก็เจอซาร์ดาริลาเริ่มทุบตีและข่มขู่เขา บิจิลีลูกสาวของเขาก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยพ่อ ทากุรก็เข้าข้างบิจิลีเพราะว่าทากุรต้องการบิจิลี เขามักจะชอบมองเธอด้วยสายตาไม่ดี ก็คือลวนลามเธอนั่นเอง ทากุรมีคนรับใช้สองคน คนหนึ่งเป็นม่ายชื่อชาดา อีกคนเป็นใบ้มีชื่อว่าโกปี รามและโมติเดินทางมาที่หมู่บ้านนั้น เนื่องจากรถเสียระหว่างทาง รามจึงเจอบิจิลี บันวาริลาลไม่เติมนมเต็มให้เด็กๆ รามเห็นการกระทำนี้ไปถึงเขาก็ได้ต่อต้านบันวาริลาลแล้วก็คืนนมให้เด็กๆ หนำซ้ำรามยังสั่งสอนลูกน้องของบันวาริลาลอีกซะด้วย ซาร์ดาริลาลไปพบกับรามที่สำนักงานของเขา แต่รามเตือนเขาและขับไล่เขาออกไป บิจิลีมีความสุขมากที่เห็นรามทำสิ่งนี้ เธอรู้สึกดีปลื้มใจจนตกหลุมรักรามเลย บันวาริลาลบอกให้บิจิลีไปหาทากุร บิจิลีไล่ตีเขาเพราะเธอไม่ต้องการที่จะไป บันวาริลาลก็บอกเรื่องนี้กับทากุร จากนั้นทากุรก็ส่งลูกน้องไปที่บ้านของบิจิลี พวกนักเลงก็เริ่มทิ้งข้าวของทั้งหมดในบ้าน รามไปถึงที่นั่นก็ช่วยพ่อของบิจิลีด้วยการทุบตีลูกน้องของทากุร ตอนกลางคืน โมติมาหารับบิจิลีไปหาบ้านราม บิจิลีไปถึงที่บ้านของรามก็เลยรู้ว่ารามมีไข้สูงมาก และเธอก็ให้ยาเขา โมติเอาดอกไม้มาให้รามเพื่อที่รามจะได้เอาไปให้บิจิลี โมติเพื่อนรักสุนัขแสนรู้ยังทำอีกหลายหลายอย่างเพื่อที่ให้ทั้งคู่เจอกัน ชาวบ้านรวมตัวกันไปหารามเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขา ชาวบ้านบอกว่าทากูรเอาเงินพวกเขาไปแต่ยังไม่ซื้อวัวให้พวกเขาเลย รามพาชาวบ้านทั้งหมดไปที่บ้านของทากูรและแจกจ่ายวัวทั้งของทากูรให้พวกเขา บันวาริลาลไปหาทากูรและบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทากูรเลยเชิญรามมาที่บ้าน เขาพยายามที่จะให้สินบน แต่รามไม่เอา วันหนึ่งรามต้องไปทำธุระในเมือง ก่อนจากไปเขาบอกให้โมติดูแลและปกป้องบิจลี เมื่อบิจลีกำลังอาบน้ำ โมติได้แอบดูเธอ บิจลีห้ามไม่ให้โมติทำเช่นนั้น แต่โมติก็ยังคงจ้องมองเธอ โมติหยิบเสื้อผ้าของเธอแล้วก็จากไป เธอเบื่อกับการกระทำของโมติมาก เธอเลยขังโมติไว้ในห้อง บิจลีบอกชาดาว่า เธอจะขังโมติจนกว่ารามจะกลับมา ทากุรวิเจซิงห์พร้อมกับสรดาริลาและบันวาริลามาถึงที่บ้านของบิจลีและพยายามที่จะข่มขืนเธอ บิจลียอมตายดีกว่าโดนข่มขืน เธอเลยฆ่าตัวตายด้วยการเอามีดแทงตัวเอง พ่อของบิจลีเสียใจมากกับการที่ต้องเสียลูกสาวไป พอรามรู้เรื่องนี้ก็ตีโมติเพราะโกรธว่าโมติไม่ดูแลบิจลีเลย ชาดาบอกรามว่าไม่ใช่ความผิดของโมติเลย บิจลีเป็นคนขังโมติเอาไว้ในห้องเอง พอรามรู้ความจริงก็รู้สึกเศร้าใจมาก ทากูรพยายามจะข่มขืนชาดาแต่ราวีมาช่วยชาดาไว้ทัน รามบอกให้ชาดาและราวีแต่งงานกัน รามและโมติเริ่มมีชีวิตที่เศร้าและมีอยู่วันหนึ่ง รามกำลังทำวิดีโอของราวีและชาดา โมติก็เข้ามายุ่งเลยทำให้รามไม่สามารถทำวิดีโอได้ รามก็เลยผูกโมติไว้กับต้นไม้ ทันใดนั้นทากูรพร้อมกับบารวาริลาและสรดาริลาก็มา พวกเขาได้โจมตีและฆ่าราม แล้วก็โยนความผิดทั้งหมดให้กับราวี ราวีผู้น่าสงสารก็จะต้องเข้าคุกทั้งๆที่ไม่ได้เป็นคนฆ่าเพื่อน หลังจากการตายของราม โมติก็ไปมอบดอกไม้ที่หลุมศพแล้วก็ร้องไห้ โมติเสียใจมาก ถึงเวลาต้องพารามไปเผา โมตินำขบวนแล้วก็ยังจุดไฟอำลารามเป็นครั้งสุดท้ายด้วย ทากูร บารวาริลา และสรดาริลา ทั้งสามร่วมกันฉลองมีความสุข พ่อของบิจิลีก็ทุกข์จากการตายของลูกสาวจนเป็นบ้า โมติไปที่บ้านของทากูรแต่ไม่เห็นใครเลย โมติโกรธมากเลยฉีกรูปถ่ายของทากูร ราวีหาโอกาสแล้วก็วิ่งหนีจากรถของตำรวจได้สำเร็จ ราวีได้มาหาโมติ โมติพาเขาไปหาชาดา ชาดาโดนขังอยู่ในห้อง โมติเอากุญแจมาให้ราวี ราวีจะเปิดห้องแล้วก็พาชาดาออกมา พร้อมกับหนีกันไป โมติไปขออาหารและก็เอามาให้ราวีกับชาดากิน ทากุรนำตำรวจมาเพื่อจับกุมราวีและชาดา เมื่อตำรวจไล่ราวีและชาดา โมติกวนตำรวจเลยทำให้พวกเขาหนีตำรวจพ้น จากนั้นโมติก็ไปซ่อนตัวจากตำรวจ สดาริราลักพาตัวชาดาอีกครั้งและพยายามที่จะข่มขืนเธอ ที่นั่นโมติก็มาช่วยเธอไว้ทัน สดาริราหนีจากที่นั่นแล้วก็ไปที่เนินเขา โมติก็ตามเขาไปที่นั่น โมติกัดเขาอย่างรุนแรงและพาเขาไปที่ยอดเขา โมติได้ใช้ความพยายามที่จะทำให้สดาริราตกลงไป จากนั้นโมติก็ไปที่หลุมฝังศพของรามและวางดอกไม้ ตำรวจเริ่มตามหาโมติ ทันทีที่ตำรวจเห็นโมติ พวกเขาก็เริ่มไล่จับโมติ โมติได้ซ่อนตัวจากตำรวจโดยการแอบหลังต้นไม้ หลังจากนั้นโมติก็ได้ไปเอากล้องมา โมติเอากล้องและไปที่สถานีตำรวจ เพราะในกล้องมีหลักฐานการฆ่าราม ก็คือกล้องที่ได้อัดเหตุการณ์วันนั้นเอาไว้ทั้งหมด พอตำรวจเปิดกล้องก็รู้ได้ว่าใครเป็นคนฆ่าราม ทากุรหาชาดากับราวีเจอแล้ว ทากุรก็รีบมัดพวกเขาไว้กับต้นไม้ หลังจากนั้นก็เริ่มข่มขืนชาดา แต่โมติก็มาช่วยชาดาไว้ทัน โมติวิ่งไล่กัดทากุร พาทากุรไปที่หลุมศพของราม และกัดเขาอย่างรุนแรงที่หลุมศพรามเลย ที่นั่นมีงูตัวหนึ่งมาพอดี แล้วงูก็ได้ฉกกัดทากุร ทำให้เขาเสียชีวิตทันที โมติเอามาลัยมาวางไว้บนรูปปั้นของราม ตำรวจได้จับมือกับโมติและชมว่าเก่งมาก และหนังก็จบลงค่ะ The End.